เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมใน Ananmoney ขอให้ทุกคนมีเงินนับอนันต์นะครับผมหลังจากความโศกเศร้าของผมนะครับผมเรื่องกาล่านะครับผมที่ผมทิ้งไว้นะฮะอันนั้นคือสมครับทรัพย์สมบัติเอ่อห้าหมื่นดอลห้าหมื่นบาทนะครับผมห้าหมื่นบาทไทยนะครับผม ที่คุณสามารถที่จะเข้าไป ทดลองได้นะครับผมว่าคุณจะสามารถที่จะเข้าไปถอดรหัสได้หรือเปล่านะครับผมเพราะว่าผมนั้นส่ง รายละเอียดให้คุณดูทั้งหมดแล้วนะครับผมถ้าคุณเจ๋งพอคุณก็จัดการเอาเงินนั้นไปได้เลยนะครับผม ซึ่งผมก็ ผมทำใจไปแล้วนะครับผมว่า ในเมื่อเราทำเงินหายเราก็ต้องหาเงินเพิ่มมากบตรงจุดนั้นให้ได้นะครับผมก็ช่วงนี้ก็ต้องเร่งทำงานนะฮะเร่งทำงานนะครับผมเป็น ambassador นะครับทำนู่นทำนี่ทำแม่งให้หมดทุกอย่างนะครับ เรามาพูดถึงนะครับผมเกม Superior นะครับผม เกมหนึ่งที่เป็นเกม Shooter ทรี Third Person นะครับผมแล้วก็คือบุคคลที่สามมุมมองนะใครที่เคยเล่นเกมแนวเคาน์เตอร์ ที่เห็นลิ้นกัดลิ้นตัวเองอ๋อ เรามาดูกันดีกว่านะครับผม
I'll kill every last one of them.
That is a lot of blood around there. I'm not good with blood.
โอเคครับ มันมี presale ขายนะครับผมในช่วงเวลานี้นะ คุณสามารถซื้อได้นะครับผมแน่นอนที่สุดว่าราคาที่คุณจะซื้อระดับที่เป็นแบบ Ancient นะครับผมเอาพุ่งตรงว่า อย่าไปซื้อฮะ จมทุนเนี่ย แต่แน่นอนที่สุดว่ามันไม่เป็นสิทธิ์ของคุณนะครับผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว Developer คือ Deeper นะครับผม Deeper ก็เป็นคนคนอ่าค่ายเกมค่ายเกมหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะมีศักยภาพค่อนข้างน่าน่าเกรงขามนะครับผมใช้คำนี้นะฮะในการทำเกม third person นะครับผม shooter นะครับผมแล้วก็ถ้าบอกว่าเกมแนวนี้เป็นเกมแนวที่ค่อนข้างที่จะอืมเป็น co-op นะครับคือเล่นได้หลายคนนะครับแล้วก็เป็นไตรมาสที่สี่นะครับที่จะออกมา launch นะครับก็คือปีนี้ตอนปลายปีนะครับผมที่คุณจะได้เล่นนะครับผมอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าชื่นชอบมันนะครับผมก็คือถ้าคุณชอบเล่นเกมแนว shooter ยิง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 นะครับผมคุณก็ซื้อระดับ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ กาล่าไปได้นะครับมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคกว่านะครับผมที่จะซื้อระดับที่ค่อนข้างที่แพงเกินไปนะฮะคุณอาจจะหมดเนื้อหมดตัวได้ไม่รู้ตัวนะครับผมเอ่อเดี๋ยวนะมันไม่ได้เรียงกันเหรอวะทำไม common ถูกกว่า uncommon วะอ๋อ common ตัวถูกสุดใช่ไหมเออใช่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 สมอง error หมดแล้วกูโอเคครับโดยคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมส่วนใครสนใจก็ลองเข้ามาดูได้นะครับผมและแน่นอนสุดว่าคุณอย่าลืม transfer code เด็ดขาดนะครับผมไม่งั้นจะชิบหายเหมือนผมนะครับผมโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมนะครับผมรายละเอียดของเกมถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาผมจะเอามาเล่าเล่าสู่กันฟังให้ฟังนะครับผมประมาณนี้ครับคร่าวๆครับสวัสดีครับ